Sound check ทุกคนคอนคืนนี้นะคอนคู่นะคะบอกเลย คอนคู่ค่ะส่งต่อ จะว่าส่งต่อ ต่อจากวันเกิดเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าน่ารักมาก เอ็นดูรถน้องปายเข้ามาไม่ได้ <laughs> น้องต้องเดินเข้ามาแล้ว มิวเข้ามาด้วยนะทุกคนใครจำได้มั่งมิวที่เคยเป็น backstage ให้น้อง แล้วก็มิวเขามีครอบครัวแล้วเราเขามีลูกแล้วแล้วเขาเอาลูกมาด้วยไปอุ้มน้องน่ารักมากเนี่ยแม่คนนี้แกฝากสตังค์ให้น้องฝากทำบุญด้วยน่ารักจัง น่ารักเนาะ แล้วปายอุ้มเด็กน่ารักมาก คือแบบ feel มันได้ <laughs> คิดดีไม่ได้เลยบุ๋มเนี่ย คิดดีไม่ได้เลย มันไปไกลไง ทำไงอ่ะ ให้กำลังใจน้องกันคืนนี้ทุกคน
ไม่รู้
จะต้องลุยเลยสิ
วิ่งเลยวิ่งมา
ไปไป
ว่าสะดุดไม่ชอบ
ไป
หน้าทิ่ม
ไป ของขวัญวันเกิด
ไม่เข้าไป
ตำรวจแล้ว
ขอชมพู ไปที่ป่าชมพู
แม่รอลูกขยาย
30 เท่าไหร่นะ30 เท่าไหร่ยอด30ยก
ให้ตรงกันให้ตรงกัน เธอตื่นยัง
ยังไม่ตื่น
ไปกลับไปนอนต่อ
แล้วทำไมถึงไม่เอา
ไป
ไปไว้อะ
เนี่ยว่าจะเดินไปอุ้มอยู่ไป
ไม่ได้15เราไปเปลี่ยนป้ายแล้ว ดี เจอไอ้ตองแล้วอ่ะ
ครับ
ไอ้ตองเมาเปล่าวันนี้เบื่อหน้ามันแล้ว เบื่อหน้าแล้ว
อยากให้เซ็นจังเลยอ่ะ
ใช่โดนแน่ ใช่ หมดลงไหมนะจ๊ะ แล้วรถทุกคนมาได้ไง
ได้นอนยัง
ไม่แล้วรถทุกคนมาได้ไงทำไมรถไฟผ่านไม่ได้
เรียนแล้วรถเขา
เองเลย ไอ้มิวมารอตั้งนานแล้ว
มีโง่ลูกมาด้วยปะเนี่ย
เอามา
ในตัวไม่ต้อง
นี่ไงเงินจะ
ผูกแขนลูกแล้วผูกแขนหลาน
ไอ้ตองห้ามเข้ามา รถก็เข้ามาไม่ได้เลย
สวัสดีครับ
คลองก่อน นะครับ ต้องขออภัยด้วย โอเคครับเดี๋ยวฟังเสียงด้านในนะ
น้องก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
ไอ้ยิ้ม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 เลย
น้ำค่ำคือบอกน้ำค่ำ
อะไรนะ
น้องจ้องน้องตั้ม
ไอ้เนี่ย
เอ๊ะ
โอ้
น้องจ้อง น้องจ้องนะ น้องตั้มเหรอ
หนูก็มาฟังเพลงเลยเหรอลูกวันนี้
อัน
ยังไง
ใช่ใช่
ไม่ลูก
น้องจ้องนะ
เออพอแล้วส่วนน่ะเตือนลูกมากินเบียร์ได้ไหมครับ
เนี่ยนะ
เตือนลูกมากินเบียร์ได้
เอาเบียร์ใส่ขนมไม่กินเสียลูก
ซองไปซอง
เขามาเลยเนี่ยย่างเขา
ยังเอาว่าเลย
เอาลูก
ยี่เจอกันหลัง
มันมีกองเบียร์ ถือบอก
เตี๋ยวตะโกน
ลำโพงคุณบอก
ควรสู้ได้เหรอ
ว้าย เสียงดีกว่านะ
เดี๋ยวมาเขามาให้ครับรถเขามา
มาพี่อุ้มเข้ามาฟังเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
จริงน้อย
น้ำหมาน้ำหมา
อัน แม่ว่าหน่อยสิ หนูเดินไปสั่งเครื่องดื่มได้เลย
ลูก
อยากได้อะไรสั่งเลยลูก อยากได้อะไรหนูสั่งเลย
เดี๋ยวมองหน้า คุณลุง
พี่
เก่งเปล่าเนี่ย เก่งมากเลย
สวัสดีครับ
มองเนี่ยกล่องอะเนี่ยกล่องอะ
โอ้โหโอ้โหสับยับเลยพอแล้วช้าเอ้ย ขอกล้องนี้ด้วย ขอกล้องนี้ด้วยจ้ะ ขนาด เนี่ย
ยังไม่รอคนรอ
งานเป็นงาน
งานงาน
น้องไม่เอา เขาเรียกว่าอยู่เป็น เขาเรียกว่าอยู่เป็น
พี่ต้อง เป็นไงลูกไปแล้วกินมาขาย
รู้เลยนะครับ เรื่องยาว มาโยนนะ
อ๋อ ใจเย็นเด้อ